รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมขอโทษครับ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ เอริกพูดเปิด เอริก ตั้งกี่โมง
เอ๊ะ
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยัง
ยังยังครับเจ
ยังครับเจ๊
๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
สงสัยอีแก่นี่เป็นโรคขี้หลงขี้ลืมจริงๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมลงเลยครับเจ๊เดี๋ยวผม
ครับเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยว ครับ
โอเค
ฉันเตือนแกแล้วนะ
โอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ไม่ต้องแซะ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันทำ
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
ไม่ได้อะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเลยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
อืม
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ตอนบ่าย สอนอเจสเซเตอร์ อยากให้พี่ทีมาลอง
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
น้อยช่วยน้อยด้วยน้อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้เลยเว้ย
ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่ก็ยังทำได้ขนาดนี้
จิโก
แยม ผมขอโทษ
สันชัย ฉันว่าฉันกับแกไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆเราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป และไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ